คุณซันนี่ จอห์นซีดูลักสุวรรณเมธานนท์
กลัวเพื่อนแพ้ใช่ไหม
กลัวเขาน้อยหน้า เพราะว่าถ้าเราจะเปิดตัวอารยาอัลเบอร์ตาเอฮาเกต เบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรอง แล้วซันนี่จะจบที่สุวรรณเมธานนท์มันน้อยหน้า เราเลยเพิ่มซันนี่จอห์นจอห์นเป็นชื่อของใครนะคะคุณซันนี่
นักบุญนะนักบุญจอห์น
นักบุญจอห์นซีเป็นชื่อกลางอยู่แล้ว
ชื่อกลาง
ดูลัก
จีรัก
ดิวลักเป็นนามสกุลของคุณแม่นะคะ เราเลยมาคาเบตเป็นซันนี่จอห์นซีดิวลักสุวรรณเมธานนท์ค่ะคำถามแรกค่ะ เรียกซันนี่ได้ไหมเข้าคำถามแล้วนะคะ คุณซันนี่คะลองอธิบายให้ฟังหน่อยว่า คุณสติเขาเป็นคนยังไงคะ ผิดด้าน
เอาก่อนไม่ได้ออกงานนาน ครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
สติเป็นคนดีครับผมรู้สึกภูมิใจมากที่เขาได้แต่งงานในวันนี้นะฮะ ใช่ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าถามคุณซันนี่บอกคุณสติเป็นคนดีใช่ปะ
ใช่ครับ
ถ้าถามว่าถ้าให้ลองเป็นคุณสติคุณซันนี่จะเป็นไหมคะ
ไม่เอาดีกว่าครับผมใช่
นั่นไง ไม่อธิบายเพิ่มใช่ไหมคะ
อธิบายเพิ่มเติมด้วย
ต้องไปดูทางเรากลัวการ spoil หนังมากๆนะคะ
ครับต้องไปดูในโรงภาพยนตร์ ใช่
มาที่คุณ อารยา
อัลเบอร์ตา
อัลเบอร์ตาฮาเกต เป็นการทำงานเหมือนเป็นออสการ์คุณชื่อนักแสดงแน่นมากนะคะ คุณชมคะ อธิบายให้ฟังหน่อยว่าคุณเมตตาเขาเป็นคนยังไงคะ
ก็เมตตานะคะเขาก็เป็น ดีใจด้วย ค่ะก็เมตตาก็เป็นผู้หญิงที่ เรียกว่าทุ่มเทให้กับความรักค่ะนะคะแล้วก็รักครอบครัวค่ะก็เชื่อว่าเขาก็จะเป็นภรรยาที่ดีแล้วก็เป็นแม่ที่ดีได้ค่ะค่ะ
เขาชื่นชมคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีกับเขาวันนี้ค่ะ
ยินดีกับเขาด้วยแล้วถ้าถามคุณชมว่า ถ้าในชีวิตจริงให้เป็นเมตตาเป็นไหมคะ
เขาก็มีคุณสมบัติที่ดีหลายอย่างค่ะค่ะแต่ถ้าถามว่าอยากได้ชะตาชีวิตแบบเมตตาไหมอันนี้ไม่แน่ใจ
ค่ะ เนาะ
ต้องไปช่วยกันตัดสินค่ะ
เราต้องไปดูกันเองในภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์นะ
ใช่
ว่าทำไมนักแสดงถึงไม่อยากเป็นทั้งสติไม่อยากเป็นทั้งเมตตา มาถึงเบกกี้ลูกแม่ เบกกี้ค่ะ ลองพูดถึงตัวของนโมหน่อยนโมเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณสติแล้วก็คุณเมตตาว่าน้องนโมเขาเป็นคนยังไงคะ
ใช่ นโมก็จะเป็นเด็กแสบๆซนๆหน่อยค่ะมีปมในใจเยอะค่ะ เพราะว่า ตอนเด็กอาจจะเจออะไรมาค่ะ แล้วก็พอโตขึ้นมาก็จะต้องเข้มแข็งแต่จริงๆข้างในก็อาจน่าจะอ่อนไหวค่ะ อ่อนไหวมากๆค่ะ
แล้วถ้าถามเหตุการณ์ถามคำถามเดียวกับพี่ซันนี่พี่ชมเลยว่า ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนโมอ่ะ เบกกี้จะไม่ถามว่าเบกกี้จะเอาไม่เอาเบกกี้จะทำยังไง
เบกกี้จะทำไงถ้าเจอมันนโมใช่ไหม
ทำไมบ้านนี้เขามีปัญหาเนาะเนาะ พอถามเขาเรื่องเขาจะ ค่ะ
น่าจะทำเหมือนที่นโมทำค่ะ ซึ่งอยากรู้ก็ต้องไปดูวันที่19ค่ะ
มันปังตรงนี้ค่ะไม่มีใครบอกอะไรพวกเราทั้งนั้นเลยค่ะแปลว่าวันที่ 29 เราต้องไปดูในโรงภาพยนตร์เองนะคะแต่มีเรื่องหนึ่งค่ะเบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง พี่สิริพรโอปอพิมพ์ปลูกอารยสกุลขอถามว่า เวลาเขาตอนพี่มุกเรียกมาคุยอ่ะนี่นะตัวละครมีสติมีเมตตามีนโมเบกกี้เข้าใจคำว่าสติเมตตานโมไหมลูก
ไม่เข้าใจ
<laughs> แล้วเขาบรีฟหนูว่าอะไรคะ
ตอนนั้นนโมคือหนูอ่านบทแล้วมันคือเอ้ยพูดได้ไหมคะ
อ้าว ลองเอาไมค์ลงก่อนสิลูกลองเอาไมค์ลองถามลุงเขา อันนี้ได้นี่ได้
ใช่เพราะว่านโมต้องแบบท่องนโมสามจบเหมือนชีวิตตัวเองเจออะไรเยอะก็นโมนโมนโมนะ
เนี่ย
ใช่ ใช่
ธรรมะเข้าหก
แล้วธรรมะเขา
ไม่กล้าถามเรารู้จักสติกับเมตตาไหมลูก
สติหนูก็น่าจะแปลตามที่คิดว่าในภาษาไทยก็แบบเอา สติ have สติ
Have สตินี่ you have สติ
have สติ
ไม่ได้ สีหน้าอยู่เนี้ย แบบดีใจ
ปิติยินดี
ดีใจมันอยู่หน้าจอก็แบบ ดีใจมากแล้วแบบเราเห็นแล้วเรารู้สึกดีอ่ะเขาได้ทำหนังเรื่องแรกแล้วเขาแบบดีใจในทุกองค์ประกอบที่เขาทำอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วก็แม่ชมกับเบกกี้น่าจะเพิ่งเคยร่วมงานกับพี่มุกเขาเป็นผู้กำกับประมาณไหนคะแม่ชม
happy
ประมาณไหน ก็จริงๆจะบอกว่าสำหรับชมเนี่ยคืออยู่วงการมานานนานนะเพิ่งจะเคย เล่นจริงๆละครก็ไม่เคยเจอแล้วก็หนังก็เพิ่งเจอที่เป็นแบบว่าเป็นเคมีแบบว่าเฟมินิสต์แบบนี้มากๆอะไรเงี้ยก็คือเป็นไม่เคยทำงานกับผู้กำกับผู้หญิงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเปิดโลกแล้วก็มันเหมือนกับว่าบางอย่างเราคุยกันแล้วมันแบบว่า
ค่ะ
มันเข้าใจอ่ะแล้วจะบอกว่าเห็นฮาๆอย่างเงี้ยแอบ dark เหมือนกันนะเราอ่ะ
โอ้ เอาละค่ะเรื่องความรักของผู้กำกับนี้เรามาลงรายละเอียดกัน ซึ่งก็จะมีมุมบางมุมซึ่งเราจะต้องเห็นในหนังแน่นอน
ใช่
นะคะในการถ่ายทอดผ่านผู้กำกับผู้หญิงในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักแบบนี้นโมล่ะคะพี่เขาดุไหมคะ
ไม่ดูน่ารัก
เสียงเหินลูกเมื่อกี้ ถ้าเป็นการแสดงไม่ได้เลยลูกไหนดู
น่ารักน่ารักค่ะคือหนูยังจำได้แบบวันที่พี่มุกนัดหนูไปคาเฟ่เราไปนั่งอ่านทีละคำของบทอะ เพื่อแบบ
ก็คือหนูเรียกแม่ว่าแม่จ๋าแม่จ๋า
พ่วงกับหวั่นใจ
พี่ก็รีบทำการนัดเลย
แม่จ๋า
แม่จ๋า
ในบทมันมีต้องเรียกชื่อแบบว่าแปมอะไรอย่างเงี้ยมันไทยมาก
ค่ะโอ้โห ค่ะ
แปมแปมแพมแปม
แปมลูก
แปม
แปม
ไปสอนวรรณยุกต์เลย
เบคก็ต้องแบบแปม
ค่ะ เราเขาสอนวันนั้นวันที่คาเฟ่ที่เขาสอนอ่านแบบ word by word ตอนนั้นหนูยังไงบ้าง
ก็กลับไปทำการบ้าน แล้วก็มีการบ้านหลาย ๆ อย่างที่ต้องส่งพี่มุก เช่น การบ้าน เต้น
น้องกังวลตลอดว่า
ใช่
spoil ไหม
ใช่ แต่คือพี่เขาก็บอกหนูว่าแบบเบกกี้กี่ take ก็ได้นะ แต่ขอให้หนูแบบไม่ยอมแพ้ นี่ก็โอเคค่ะ สู้
โอ้โหแล้วมาถึง ตอนรักการไล่เสียงของแฟนคลับโอ้โห ก่อนจะมาไม่ใช่แบบอ้าวขึ้นมาแล้วต้องโอ้โหเรารักของเราอะเนาะแต่บางทีเสียงมันก็ไม่พร้อมเนาะ เรามาที่แม่ชมกับ Uncle ซันนี่นะคะสองคนนี้อยู่ในวงการมาถึง 1,000 ปี แต่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วในภาพโปรโมทที่เป็นแม่ชมยืนอยู่แล้ว
ไม่เจอไม่เคย
Uncle ซันนี่โผล่หน้ามาตรงเนี้ยทุกคนตกใจว่าเออเขาเคมีได้แล้วเขาหน้าเหมือนกัน แม่ชมจะร้องไห้มีอะไรหรือเปล่า
เพลงอาต้อยยังไม่มายังไม่ร้อง
โอเค แล้วการมาร่วมงานกันครั้งนี้ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงอ๋อ
ครับ
รู้สึกก่อนดิรู้สึกยังไง
อ้าวโดนเหรอ
เอออาลุงก่อน
คือจริงๆเราไงไม่เคยร่วมงานมาก่อนแล้วรู้สึกว่าเราไม่เดาไม่ออกเลยครับว่าจะเป็นไงตอนที่บุ๊กบอกให้คู่กันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยบอกก็ต้องลองดูแต่บุ๊กบอกรอเขา9
ค่ะ
เดือนนะน้องเกลอยู่ในท้อง
เป็นการดิวตั้งแต่เกลน้อยยังอยู่ใน
ใช่
ใช่ก็คือวันที่คิดมาแล้วก็คือประกาศท้องเลย
ท้องค่ะ
ใช่
พุ่มกับวิ่งไปร้องไห้ด้วยเพราะนักแสดงท้องค่ะ
แต่ว่าแบบชมน่า
ผมว่า แกขี้มูกกวาดบ้านไปเรื่อย9 เดือน
รอแม่
ชมน่าแต่ชมน่ารักมากนะคะยังจำได้เลยว่าชมเนี่ยแบบ
ครับ
ซันนี่เขาจะรอไหมอ่ะเขาจะรอเราไหม
เฮ้ยแต่ว่า
นี่บอกว่าซันนี่ใครต้องรอใครนะงงไปหมด
<laughs> แต่คุ้มค่ามากครับเป็นการรอคอยจริงๆคุ้มค่าสุดๆครับ9
โอ้
เดือน
ย
จริงๆคุ้มค่ามาก
ค่ะแม่ชมล่ะคะ
ก็เหมือนกันก็คือเหมือนมันนึกไม่ออกอ่ะเพราะว่าไม่รู้จักเคยเจอเขา
ไม่รู้จัก
คำว่าไม่รู้จักเมื่อกี้เย็นชามากไม่รู้จัก
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือรู้จักผ่านสื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แบบรู้จักกันในการส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะก็นึกภาพไม่ค่อยออกแล้วก็วันที่เรามาเวิร์กช็อปกันอะไรเงี้ยเจอกัน3คนพ่อแม่ลูกก็คือแบบว่า
ค่ะค่ะ นิ่งงันไหมคะ
ไม่งาน ก็คือแบบ introvert 3คนอะเนาะมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่า
ค่ะ คนไม่คุยกันเลยสามคน
ไม่คุยก็เลยบอกก็กลัวน้องเขาจะเก่งหรือเปล่ากลัวนี่เขาจะแบบอะไรหรือเปล่าก็เลย
สงสารเบกกี้เนาะ
ก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ต้องมาแบบ ชวนเราคุยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่ว่าเรา introvert ไม่เป็นไรแบบเดี๋ยว
อ๋อแม่ปิดตัวด้วยคำนี้เลย
ใช่
ในการที่เวิร์กช็อปอ่ะ
เอาตัวออก
ใช่
มันจะเป็นที่ที่ให้ทุกคนเปิดเข้าหากัน
ทุกคนแบบ ก็แบบเอ้า
อ่ะ
เอาตัวรอดไปแล้ว
พอแม่ introvert แล้วพ่อพยุงลูกยังไง
อะไรนะครับ
แม่พยุง
อุ้ยอันนี้เล่นมุกอ่านตลอด
ว่าผมเดินไปบอกใช่ผมก็เดินไปบอกไม่ได้เราโตแล้วเราห้าม introvert เราโตแล้วเราห้าม introvert
เราต้อง take care ลูกเรา
ใช่
เออ
ไม่แต่เขาว่าอยู่ได้คือเด็กกลายเป็นว่าเด็กๆแบบเนี้ยคือเขาโอเคเขาไม่ได้รู้สึกเขาโอเคเขาไม่ได้รู้สึก
ค่ะ
awkward ที่แบบว่านั่งกันเงียบๆ3คนแล้วก็ไม่มีใครคุยกันเลย
ใช่ โอ้ไม่เป็นไรไม่คุยก็ได้ไม่เป็นไร
คือเขาอยู่ได้ไง
ทำไมอย่างนี้
แล้วเราก็ตีตัวออกไปแล้วว่าแบบเอ้ยไม่เป็นไรเราก็อยู่ได้เหมือนกันเงี้ยแบบ
ไม่เป็นไร
เหลือเขาคนเดียว
ตึงมากบ้านนี้ตึงมากไม่หนุกเลย อะไรอะไรอะไร
ผมไปชวนคนอื่นคุยผมไปชวนคนอื่นคุย
อ่ะ เวลาคุณซันนี่อัดมุก
กลัวเขาไม่รู้จักกัน
คุณซันนี่เป็นคนตลกมากหล่อแล้วก็ตลก
นี่มาโยนอะไรแบบนี้เลยเหรอ
แต่เวลาคุณซันนี่อัดมุกเข้านโมเนี่ย
ครับ ครับ
เข้ารีเบคก้า
ต้องเล่น acting
เขา get ไหม
กลัวคำไม่ get ไงต้องเล่นแบบเล่นหน้าเล่นเสียง
อะไรที่มุกไหนที่
ไอ้เอ๊ะยังไงนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาชอบนะ
พอได้ เออมันมีฮาบ้าง
พี่ซันนี่เป็นคนตลกไหมลูกเบกกี้
ตลกค่ะ
หนูไม่ได้เลยลูกเสียง เวลาน้องโกหกเสียงน้องจะเหินนะลูก
พอไม่พูดนานๆมันก็จะ
เคลียร์คอต้องเคลียร์คอก่อน
เป็นความพยายามตั้งแต่ตอนที่เขาเวิร์กช็อปกัน
ครับ
ที่จะให้เคมีมันได้
ไม่แต่โชจะบอกว่าความที่มันไม่รู้จักกันเลยอ่ะมันก็ดีเพราะว่าก็คือ
ค่ะ
เราก็ไปเจอกัน ตรงหน้าเซตเลยอะไรเงี้ยก็มีทำเวิร์กช็อปกันแล้วก็โชก็รู้สึกว่าก็อันนี้เคยบอกพี่มุกว่า
ค่ะ
<laughs> ก็รู้สึกว่าเออดีเหมือนกันที่ไม่รู้จักเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเขากับ
อะไร
ชมหลุดพูดหลายครั้งแล้วไม่รู้จักเขารู้สึกดีที่ไม่รู้จัก
เออใช่ ใช่
inner ดีมาก
ไม่แล้วต้องจบด้วยจากนี้ก็จะไม่รู้จักแล้ว
ค่ะเพราะเขา
ไม่ใช่
introvert
ไม่
ใช่
ก็คือว่า
ค่ะ
เหมือนสติอ่ะ
ค่ะ
กับพี่ซันอ่ะมันคือมันคนละคนอ่ะ
อืม
คือพอบางทีเราเหมือนอยู่ช่วงจังหวะอยู่ในกองอ่ะเราเหลือบไปเห็นแบบซันนี่อ่ะที่แบบว่าเป็นแบบนั่งลงๆอยู่
ค่ะ นั่งเลือนๆอยู่ค่ะนั่ง
ใจร้ายจัง
นั่งลงๆอยู่อะไรเงี้ยเราก็แบบไม่เอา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 ไม่รู้จักไม่รู้จักอะไรเงี้ย
ลุงๆนั่งลุงๆอยู่ ให้รอเขาตั้งหลักเป็นสติเขาไปก่อน
ก็คือแบบ ในเรื่องคือเขาคือผัวเราอะถูกไหมแล้วก็คือไม่ใช่
อ่ะ
character นี้อะ เราก็เลยแบบก็ไว้ก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำความรู้จักกันนะหนังปิดกล้องละ
ค่ะ แปลว่าในกองเวลากินข้าวเราก็ไม่เล่นกัน
ไม่ผมจะไปขอขนมจากเขาเขาต้องซื้อขนมมาเยอะๆ
คือช่วงนั้นก็คือ
ค่ะ
ฮะ
ปั๊มนมค่ะก็คือก็จะคัดเสร็จก็คือจะ
ค่ะ
เข้าห้องแล้วก็แบบอืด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 อะไรเงี้ยค่ะ
เราต้องปั๊มเราต้องปั๊ม ตั้งแต่ฟังเรื่องมาฉันสงสารเบกกี้ที่สุด ในกองหนูมี activity อะไรถ้าเขาจะ introvert คนละมุมกันขนาดนี้ลูก
ของหนูเหรอเล่น
หนูเล่นกับใครอะ
เล่นกับแมวค่ะ
โอ้
หลับด้วยหลับ
อะไรหลับ
ไปหลับแล้วเตียงนั้นเตียงที่ผมต้องนอนไปหลับ
ไม่
ผมยืนไม่ได้นอนทั้งวันไปรอเขาหลับ
แล้วเนี่ย เขาเป็นลูกไงเขายอมยอมแล้วนี่
หนูแบ่งให้แล้วค่ะ
เบกกี้เขาถึงต้องนโมสามจบไปเรื่อยๆนะผู้กำกับเนาะจนกลายมาเป็นเรื่องนี้แต่ว่า
ครับ
พูดได้ใช่ไหมว่าในเรื่องนี้พี่ซันนี่สอง character สอง character เวลาคุณซันนี่เล่นเป็นยังไงเล่าเท่าที่เล่าได้ให้ฟังหน่อย
ครับ ไม่มีอะไรเล่นเหมือนเดิมทุกเรื่องนะ
เอาละงั้นเปลี่ยนเลยค่ะ
ไม่มันจริงๆมันคนเดียวกันแต่ว่ามีหลายช่วงเวลาช่วงที่จำอะไรไม่ได้ฮะ
ค่ะ อืม
มนุษย์มันจะมีมุมที่ เราไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีตอนไหน หรือว่าเปลี่ยนไปตอนไหน
ค่ะ
เนี่ยเราก็จะมาเหมือนแบบว่าสืบคดีอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนอย่างนี้เพราะอะไร
มา spoil ไหม spoil ไหม
ไม่ spoil
ใจกลัวไปหมดกลัวไปหมดกลัวไปหมด ก่อนที่เราจะ spoil กันไปเยอะนะคะ ขอถามก่อนว่าทั้งสามท่านนักแสดงสามท่าน ฉากไหนที่รู้สึกว่ามันยากเราทุ่มสุดตัวแล้วอยากจะให้ผู้นักแสดงกันมาอยากให้แฟนๆคอยติดตาม แม่ชมก่อนก็ได้ค่ะ spoil ปะวะ นั่นสิกลัวไปหมดแล้วค่ะ
ปล่อยเดี๋ยวห้าม
พูดว่าระนองได้ไหมเอาพูดไปแล้ว เป็นฉากที่เราจะไปถ่ายทำกันที่ระนองนะคะแล้วก็เป็นฉากที่รู้สึกกังวลตั้งแต่ ตอนอ่านบทละค่ะจนทำเวิร์กช็อปจนถ่ายมาเรื่อยๆก็ยัง เพราะว่าแล้วฉากนี้จะเป็นฉากที่ถ่ายช่วงท้ายๆของเรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็ ค่อนข้างกังวลว่าเอ๊ะเราจะไปถึงสถานการณ์นั้นได้ไหมอะไรเงี้ยต้องอันนี้ต้องไปดูเองในหนังเพราะว่าด้วยความที่มันเล่าแบบ
สลับไปมาสลับไปมา
อะไรเงี้ยเราก็กลัวว่าเราจะมี material ไม่พอที่จะ
โอ้
ไปถึง
ถ้าแม่ไม่พอใครพอแม่ แต่ถ้านักแสดงกังวลแบบนี้แล้วพอไปถึงระนองจริงๆเดี๋ยวในเรื่องจะรู้ไหมว่ามีฉากระนองอะแม่
รู้
รู้ให้รู้ว่าเขา
ไม่รู้ไประนองไม่บอกว่าถ่ายระนองถ่ายตอนนี้ไม่รู้
ไปยืนตรงนั้น
<laughs> อยู่ได้แหละ
ซึ่งถ้าเข้าไปในโรงแล้วเห็นระนองให้รู้ว่าเป็นฉากที่แม่ชมทุ่มมาก
ก็แล้วค่ะแล้วมันก็จะมีความกดดันเรื่องฝนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าฝนตกแทบจะทุกวันก็ไม่รู้จะไปทำไม
แม่เขาเป็นอะไรกับระนองไม่รู้นะคะ
จริงๆมีนัยยะค่ะ
ใครดับไฟ ใครดับไฟ
คือจริงๆเลือกระนองเพราะว่าระนองเนี่ยเป็นจังหวัดที่แบบเศร้าที่สุด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าฝนตก
ฝนตกตลอด
ตลอดเวลาที่สุดในประเทศไทย
คุณซันนี่มีเรื่องจะพูดค่ะ
เปล่า ฟังแล้วตกใจเฉยๆ
ใช่เห็นแกเอาไมค์เข้าปากฉันเลยนึกว่าแกมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่ะ
คิดค่ะคิด ใช่ค่ะ
เขาเป็นเมืองที่ฝนตกตลอดจริงมันเลยชื่อระนอง
ฝนตกมากที่สุดเลยค่ะ 70%
แต่ก็เราก็ยืนยันที่จะไปถ่าย
แต่เราก็ challenge ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ mock up จังหวัดอื่นด้วย
เพื่อช่วยด่าในใจ
ไประนองนะคะเบกกี้ล่ะคะฉากไหนที่หนูรู้สึกหนูมันยากสำหรับหนูและอยากฝากให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจ
ไประนอง
อ่า ทุกฉากเลย ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าการเข้า character นโมอ่ะมันใช้เวลา ก็ค่อนข้างนานเหมือนกัน เพราะมันก็แบบ flip มือเป็นหลังเหมือนกันจากการเป็นเบคกับเป็นนโม ก็เลยรู้สึกว่าทุกซีน แต่ถ้าให้เลือกมาอันหนึ่งก็น่าจะเป็น ขึ้นอาจจะตอนที่ขึ้นเสียงกับคุณพ่อ
โอ้
ด้วยความ ที่หนูยังเด็กอยู่เนี่ย แล้วก็แบบต้องมาเล่นแบบซีนอารมณ์กับพี่หนูก็แบบจะทำได้ไหมแบบใช่
ตอนนั้นมีการฝึกด้วยตอนที่แบบเวิร์กช็อปหรืออะไรมุกจะให้แบบว่าให้มองหน้าแล้วด่าในใจ
ค่ะ เราด่าคำอะไรที่เรามองหน้าเขาแล้วเรา
โอ้หน้าเขาด่า
ด่าแรง
แค่หน้าเขาด่าผมแรงมากครับ ไม่พูดด้วยนะ
แต่หน้าออกเรารู้เนาะเราอ่านใจน้องออก
เราฝึก acting อยู่
ค่ะ อันนั้นคือฉากที่รู้สึกว่า challenge สำหรับเรา
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณซันนี่ จอห์นซีดูลักฉากไหนที่รู้สึกว่ามันยากค่ะ
พอแล้ว ครับ ว่าจริงๆไม่ยากสักฉากแล้วพอดีเป็นคนเก่ง
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปที่คำถามสุดท้าย ไปแล้วเนาะ จริง ๆ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคุณมุก จริง ๆ ถ้าถามว่ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วมันคือเสร็จสมบูรณ์พร้อมเข้าโรงภาพยนตร์แล้วเนาะ คำถามต่อไปเนี่ยจะเป็นคำถามที่นักแสดงส่วนใหญ่จะไม่ชอบ มัน challenge มากกับการที่ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ เราจะพักเบรกให้นักแสดงและผู้กำกับคิดคำฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ ระหว่างให้คิดเนี่ยเรามีมิวสิกวิดีโอ เป็นภาพยนตร์ที่มีมิวสิกวิดีโอด้วยนะคะ ซึ่งถ้าในมิวสิกวิดีโอเนี้ยเราจะเห็นนอกจากนักแสดงทั้งสามยังมีแก๊งเพื่อนๆด้วยนะคะ แก๊งเพื่อนๆด้วย พิธีกรไปทางไหนนะคะ